หมอช้างเตือนแรงพฤศจิกายนราศีน่าห่วงมากระวังถึงขั้นระเบิดแต่อีกราศีโชคสุดปัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังสำหรับหมอช้างทศพร ที่ล่าสุดได้ออกมาเผยคำทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนในรายการแฉ ซึ่งเดือนนี้จะพบกับภาวะไม่เสถียรเรื่องของการเงินโดยหมอช้างได้เผยคำทำนายแต่ละราศีดังนี้ ราศีเมษราหูเพิ่งออกไปต้องใจเย็นใจเย็นยังมีดาวแรงๆอยู่หลังพฤศจิกายน ไปแล้วราศีเมษจะเริ่มค่อยๆดีขึ้น ราศีพฤษภราศีสำคัญในเดือนพฤศจิกายนนี้ใครเกิดราศีนี้หรือมีเพื่อนเกิดราศีนี้ต้องดูแลให้ดีราศีพฤษภอาจจะมีโชค ถูกรางวัลได้อะไรมาอย่างไม่คาดฝันแต่บางทีกลายเป็นทุกขลาภมีมฤตยูอยู่ในดวงอยู่แล้ว หกถึงเจ็ด ปี แต่เดือนพฤศจิกายนจะมีดาวเกตหมายถึงอากาศน้ำมันไฟผสมกันเกิดการระเบิดขึ้นต้องระวัง แต่เชิงการเงินโชคลาภจะส่งผลดีมากของเก่าเก่าจะกลับมาใหม่เรื่องในอดีตจะกลับมาหลอกหลอน เน้นเรื่องโชคเรื่องอื่นถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายราศีเมถุนช่วงเปิดโลกใหม่ในเดือนหน้าการมีรายได้ใหม่โอกาสใหม่ เริ่มมีสัญญาณของการเปลี่ยนงานเข้ามาต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมราศีกรกฎทุกอย่างมาอย่างฉับไวมากรวดเร็วรายได้มาไวรายจ่ายก็มาทันทีบริหารจัดการเงินให้ดีๆราหูเปลี่ยนทำมุมตรีโกณกับราศีกรกฎจะส่งผลเชิงความก้าวหน้าในเรื่องงานหรือการเดินทางไกล ราศีสิงห์ยังเด่นเรื่องความรักมีดาวแห่งความรักเข้ามาถ้าสนใจความรักช่วงพฤศจิกายน เป็นจังหวะที่ดีถ้าเลยจากนี้ไปแล้งเลยนาทีทองราศีสิงห์คือเดือนพฤศจิกายน และการงานก้าวหน้าด้วยการเงินการฟ้องร้องมรดกต้องระวัง ส่วนหากต่อเติมบ้านถ้าทำสภาพแวดล้อมใหม่จะดีลดความวุ่นวายเรื่องทรัพย์สินที่ดินน้อยลง ราศีกันราศีน้องใหม่ที่ราหูเข้าช่วงแรงให้ผลดีการเงินความก้าวหน้า โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีมีเข้ามาแต่ราหูจะมีเรื่องไม่ควรเกิดเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ให้ระวังการเซ็นสัญญาเจรจาติดต่อคดีความการฟ้องร้องช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ ราศีตุลเป็นราศีที่ดวงเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ราหูออกไปเหมือนกันโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสัญญาเจรจาความช่วยเหลือการขยับขยายดีฝากเรื่องความรัก หนักนิดเบาหน่อยต้องให้อภัยกันราศีพิจิกอีกหนึ่งราศีที่ดวงแรงคู่กับราศีพฤษภแต่ความแรงบางทีทำให้เปิดโลกทัศน์ใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาฝากช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วจะแรงเกินไป ดังนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปต้องระวังสุขภาพอุบัติเหตุไปหาหมอทำฟันหาเรื่องเจ็บตัวอะไรก็ตาม เป็นช่วงที่เหนื่อยและวุ่นวายหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องความรักใครมีแฟนปัญหามือที่สามก็เกิดขึ้นได้ ราศีธนูการเงินค่อนข้างคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดราศีแห่งการลงทุนแต่ทำอะไรอย่าไปออกหน้าเยอะ ดวงการงานดีลักษณะเบื้องหลังแสดงตัวเยอะโอกาสถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายนินทาจะมีปัญหา ความรักก็ดีมีเกณฑ์สละโสดราศีมังกรดวงดีช่วงปลายปีโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนดวงดาวโชคลาภมาแรงติดอันดับน้องน้องราศีพฤษภโอกาสดีมีเข้ามา การงานขยับขยายมีความสุขในการทำงานมากขึ้นเตือนเรื่องลูกน้องบริวาร ความรักมีแนวโน้มปรับเปลี่ยนทางที่ดีราศีกุมดวงจังหวะดีระยะยาวอาจมีปัญหาเรื่องรายจ่ายแต่ระยะนี้ราหูยังไม่ส่งผล ราหูค้นทรัพย์เท่าไหร่ดังนั้นอะไรหาได้พยายามเก็บให้เยอะยังเป็นช่วงกอบโกยหาเงินหาทองได้ เดี๋ยวไปถึงช่วงราหูแรงอาจจะต้องมีเรื่องเสียเงินก้อนโตดังนั้นเตรียมเรื่องการเงินให้ดี เรื่องงานก็คึกคักเจ้าของธุรกิจมีโอกาสค้าขายที่ดีใครทำงานประจำเหนื่อยแต่ส่งผลดีหิตความสำเร็จ ราศีมีนแม้เป็นเจ้าภาพพระราหูราหูเพิ่งย้ายเข้ามาตอนนี้ราหูมีผลทางการเงินปังขึ้นโอกาสเดินทาง งานต่างประเทศเตือนความรักไม่สมดุลแต่งานเดินทางต่างประเทศงานเทคโนโลยีลุยเลยจะสำเร็จดี